สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นีน่าก็พามานอกสถานที่แหละตื่นเต้นกันไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่านีน่าจะพาไปที่ไหนนะคะ เดินไปเลย ก็วันนี้นะคะเนี่ยก็จะพามาดูแล้วก็พามารีวิวกันด้วยนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรเด่นอะไรดีบ้างนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ปึ๊บขึ้นบันไดไปมันอยู่ชั้น2นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็ถึงแล้ว นี่เลย Datsumo-Labo นะคะ ที่นีน่าจะมากำจัดขนในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เนี่ยมันจะมาจากสาขาแรกคืออยู่ในญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นการตกแต่งร้านหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเล็กๆมินิมินิแล้วก็น่ารักเหมือนญี่ปุ่น แล้วก็สีธีมก็จะเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นสีโปรดของนีน่านะคะ แล้วตอนนี้นะคะที่ Datsumo-Labo ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ อย่างที่เห็นเป็น Full Body Hair Removal นะคะ 2 area ก็คือ 2 จุด 999 บาทนะคะ ยังไงลองสอบถามได้เพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะขึ้นข้อมูลสอบถามได้ตอนหลังนะคะ งั้นตอนนี้เราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะ ตอนนี้นีน่าก็ขึ้นมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนีน่าก็อยู่กับคุณเบลนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลนีน่าตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็หลายๆคนถ้าติดตาม follow ได้อยู่จะเห็นว่านีน่าเคยมาทำแล้ว แล้วก็ทำที่นี่ไปแล้ว 2 ครั้งด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 4 จุดเนาะ
7 จุดค่ะ
เอ้ยทั้งหมด 7 จุด แต่ว่าที่นีน่าทำไปเนี่ยค่ะ ทำไปแล้ว 5 วันนี้เหลืออีก 2 จุดที่จะมาทำนะคะ
ใช่
ของนีน่าเนี่ยคอร์สจะเป็นทั้งหมด 7 จุด ทำทั้งหมด 18 ครั้งภายใน 3 ปี
ใช่
นะคะ หลายๆคนก็ถามนีน่ามานะคะว่า Datsumo-Labo เนี่ยมีข้อแตกต่างจากที่กำจัดขนที่อื่นยังไง ซึ่งเนี่ยก็บอกว่ามันไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวใสด้วย แต่เดี๋ยวยังไงเรามาฟังจาก expert ดีกว่านะคะ คุณเบลจะมาช่วยอธิบายให้เราฟังว่าที่เนี่ยกำจัดขนแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือข้อแตกต่างของ datsumo-labo นะคะของเราจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มาจากญี่ปุ่นคือถ้าคนที่เคยทำเลเซอร์อะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าทำแว็กซ์มาก่อนจะรู้สึกว่ามันเจ็บมากๆแล้วก็จะทำร้ายผิวใช่ไหมคะหลังจากเลเซอร์เสร็จอะค่ะบางคนจะตกสะเก็ดจะเป็นดำๆ
ใช่ มันเจ็บ อืม อ๋อ
แต่ของเราอะค่ะจะเรียกว่าการทำทรีทเมนต์ดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่เจ็บก็คือวิธีการทำอะค่ะก่อนทำเราจะต้องโกนขนก่อน
อืม ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะทาเจลลงไป
ค่ะ
ซึ่งตัวเจลอะค่ะเราได้สั่งมาจากญี่ปุ่นมันจะเป็นสูตรพิเศษอะค่ะ
อืม แล้วมันก็จะมีตัวเม็ดบีดด้วย
ใช่
อืม
มันจะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็ใสขึ้น
อืม
แล้วก็พวกจุดด่างดำอะค่ะจะจางลง
อืม
หลังจากนั้นเราก็จะฉายแสงเข้าไป
อ๋อ
การฉายแสงของเราคือเราเรียกว่าคล้ายๆเลเซอร์แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าค่าพลังงานมันต่ำกว่า
อืม
เลยจะแบบไม่รู้สึกเจ็บ
ไม่รู้สึกเจ็บ
ใช่ หลังจากนั้นพอทำเสร็จอะค่ะระยะเวลาประมาณ2อาทิตย์ถึง1 เดือนขนที่เราโกนไปอะค่ะก็จะยาวออกมา
อืม อือฮึ
พอออกมาก็จะหลุดออกไปเองอัตโนมัติใช
ค่อยๆหลุดใช่ไม่
่คือเราลองใช้มือดึงดูอะค่ะก็จะค่อยๆหลุดออกไป
จะ เออ ค่ะ
คือวิธีเนี้ยค่ะคือหนึ่งเลยข้อดีคือจะไม่ทำลายผิว
ค่ะ
สองก็คือผิวเราอะค่ะจะได้แบบฟื้นฟูบำรุงขึ้นด้วยเพราะว่า
อือฮึ
อย่างเลเซอร์อะค่ะมันจะแบบทำลายผิวมากๆด้วยการดึงแปะๆๆๆเจ็บๆใช่ไหมคะแต่ของเราอย่างที่คุณนีน่าทำคือจะแทบไม่รู้สึกเจ็บเลย
อืมใช่ ค่ะใช่ ค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยใช่
ใช่ๆเนี่ยค่ะคือข้อดีของเราที่แตกต่างแล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าที่อื่นจริงๆค่ะอันนี้
ค่ะ ค่ะ เออเดี๋ยวจะให้คุณเบลอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สว่ามีอะไรบ้างแต่ว่ายืนยันก่อนด้วยตัวเองเพราะเนี่ยทำมาแล้ว2ครั้งแล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบ
ใช่
concern หรือว่ารู้สึกกลัวว่าการกำจัดขนถาวรอย่างเงี้ยมันจะเจ็บหรือเปล่าแต่เนี่ยทำมาเองแล้วโดยเฉพาะแบบ ตรงจุดที่ sensitive อย่างเช่น bikini line หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่นี่อาจจะไม่รู้สึกเจ็บจะรู้สึกแค่อุ่นๆแล้วก็ตัวเจลเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าตัวเจลเนี่ยแหละเป็นเขาเรียกมีสรรพคุณช่วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ช่วยบำรุง
ให้บำรุงผิวแล้วก็ให้ช่วยให้ผิวใสด้วยนี่ประสบการณ์จากตัวเนาะคนนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะค่อยๆหลุดไปหรือว่าสมมติบางทีแบบลองใช้นิ้วดึงเนาะตรงขนแขนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ จะหลุดออก
มันจะหลุดออกไปบ้างเป็นบางส่วนคือครั้งแรกอาจจะไม่หลุดหมดทุกเส้นอะนะคะแต่ว่าคุณเบลบอกเนี่ยเองว่าสมมติถ้าเรามาทำเรื่อยๆทำหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะค่อยๆหลุดแล้วก็จะแบบหลุดถาวรคือไม่ใช่ว่าครั้งแรกปุ๊บหายไปเลยอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะคะใช่
ใช่ ใช่ หายเลย <chuckles> ใช่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นคอร์สของเนี้ยก็เลยจะเป็น18ครั้ง3เดือน
ใช่ซึ่ง
เอ้ย 3 ปีค่ะ
3 ปีซึ่งเป็นคอร์สสูงสุดของทางร้านเราอะค่ะใช่
ของที่นี่ ค่ะคราวนี้น่าจะมาถามเลยดีกว่าว่าหลายๆท่านถามว่ากำจัดต้องทั้งหมด7จุดหรือเปล่าเพราะบางคนอาจจะอยากแค่ใต้วงแขนอย่างเดียวรักแร้อย่างเดียวหรือว่าจุดใดจุดหนึ่งที่นี่มีเป็นคอร์สยังไงบ้างคะค่ะ
อืม ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าของเราทำได้ตั้งแต่ช่วงหน้าจนถึงปลายนิ้วเท้าจริงๆแล้วก็จะแยกเป็นส่วนอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เราจะมีทั้งราคาแยกเป็นส่วน
ค่ะ อืม
กับราคาที่เป็นในคอร์สอะค่ะ
อันนี้คือราคาต่อกี่ครั้ง
ต่อหนึ่งครั้งหนึ่งจุด
ต่อ 1 ครั้ง1จุดนะคะ
ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาในเนี้ยค่ะยังไม่รวมภาษีต้องบวกภาษีอีก7%
อืม ค่ะ
ค่ะแต่คือจุดที่วัยรุ่นจะสนใจกันมากคือจะเป็นช่วงใต้วงแขน
อือฮึ ค่ะตรงไหนเอ่ยใต้วงอันนี้ 388 บาทต่อ1 ครั้ง1 จุดยังไม่รวม
ใต้วงแขน 300 ใช่ 88ยังไม่รวมภาษีใช่ ถ้ารวมภาษีจะเป็น415บาท
ภาษี 415 บาทโอเค
ใช่ค่ะจะเป็นที่วัยรุ่นเด็กๆอะค่ะชอบทำกันมากๆ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีปัญหากันเนาะ
ใช่แต่ถ้าความคุ้มที่อยากจะแนะนำนะคะจะเป็น4จุด4จุดอะค่ะคือสามารถเลือกได้จาก15จุด
ค่ะ อืม
ยกเว้นบริเวณหน้าและบริเวณบิกินี่
โอเคก็คือจะมีบางจุดที่เลือกไม่ได้แต่ว่าจริงๆมีทั้งหมดตั้ง15จุดให้เลือกจากในเนี้ยมา4จุด
ที่จะเลือกไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็คืออันนี้อย่างที่จะชอบทำคือจะเป็นแขนขาค่ะอันเนี้ยจะคุ้ม4จุดก็คือ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบ6ครั้งหรือ18 ครั้งแบบคุณนีน่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคา 6 ครั้งจะเริ่มต้นที่ 15,196 บาท
อันนี้4จุด
ใช่
ค่ะ
อันนี้คือทางซาลอนนะคะลดให้แล้ว 5%
โอเค
ใช่ แต่คือตอนนี้ทางเราก็มีโปรโมชั่นอีกถ้าทราบจากคุณนีน่า
ค่ะ ค่ะ สมมติถ้าบอกว่าเป็นแฟนเพจนีน่าเนี่ยก็จะได้ลด
ใช่
on top อีก 15% นะคะจากราคานี้
15% ใช่จะเป็น ค่ะ จะเป็น 20%เลย
อันนี้นี่ใช้เวลาทำ6ครั้งนี้ต้องกระจายเป็นประมาณกี่เดือน
6 ครั้งก็คือแต่ละครั้งที่มาทำอะค่ะ สามารถทำได้ทั้ง 4 จุดเลย
อืมโอเค
และอีก 2 เดือนมาทำซ้ำ 6 ครั้งระยะเวลาจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
1 ปี
อืม ประมาณปีหนึ่ง
ใช่แต่ว่าทางซาลอนเราค่ะ ประกันให้ 2 ปี ปกติเราจะมาทำซ้ำทุกๆ 2 เดือนแต่ว่าทีนี้บางท่านแบบ
ค่ะ
2 เดือนไม่ว่าง3 เดือนมาครั้ง
อ๋อโอเค
4 เดือนมาครั้งก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือ maximum สามารถมาทำได้ในระยะเวลา 2 ปีถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆ ถ้าอยากเห็นผลจริงๆเนี่ยก็ควรมาทำ
ก็มาทำบ่อยๆใช่
2เดือนครั้ง
ใช่ใช่แล้วก็จะเป็นคอร์สสูงสุดที่เป็น
อืมค่ะ
number one นะคะที่คนส่วนมากจะ
โอเค
take คอร์สก็คือ 18 ครั้ง
ค่ะ
18 ครั้งระยะเวลาจะอยู่ที่ 3 ปี แต่เรารับประกันให้ 5 ปี
อ๋อ โอเค
ใช่
ราคามันก็จะไล่เรียงกันลงมานะคะ ถ้า 6 ครั้ง
ค่ะ
10 ครั้ง 12 15 แล้วก็ 18 นะคะทีนี้ถามคุณเบลนิดนึงค่ะว่าความแตกต่างสมมติถ้าใครคนหนึ่งคิดว่าอยากจะมาทำอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดว่า
ทำกี่ครั้งด
6 ครั้งเนี่ยพีอหรือเปล่า มันจะขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะจริงๆ เราจะแนะนำให้เริ่มต้นที่ 12 ครั้งสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลเซอร์เลย
อืม โอเค
ใช่ ก็คือ 12 ครั้งเนี่ยจะเป็นครั้งที่บางท่านนะคะฮอร์โมนโอเคแล้วพอแล้วไม่ต้องทำแล้วก็ได้
ค่ะ อืม
จะเป็นครั้งที่เริ่มต้น คืออย่าง 6 ครั้งเนี่ยค่ะมันก็จะแค่รู้สึกว่าผิวเริ่มใสขึ้นเส้นขนของบางท่านอาจจะบางลงแต่อาจจะยังขึ้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ บางลง อันนี้อาจจะเหมาะเนี่ยตัวเนี้ยคิดนะอาจจะเหมาะกับคนที่เคยทำมาแล้วที่อื่นแล้วก็รู้สึกว่าขนเริ่มบางแล้ว
ใช่ใช่
ก็ไม่ต้องทำหลายครั้งมากนะคะ
ใช่
แต่ว่าคนที่เริ่มทำใหม่เลยคุณเบลแนะนำว่าตั้งแต่ 12 ครั้งเป็นต้นไป
12 ครั้ง
สมมติ 12 ครั้งแล้วยังไม่หมดเนี่ยก็อาจจะทำต่อได้เนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แล้วค่ะแต่บางท่านก็จะมีปัญหาแบบช่วงตรงหน้าอะไรเงี้ยค่ะก็จะแนะนำเป็น15จุดจะคุ้
โอเค ค่ะ โอเค
มกว่าอะค่ะตรงนี้ค่ะ15 จุดใช่ก็จะราคาก็จะเริ่มต้นเหมือนกัน6ครั้ง10ครั้ง12ครั้ง 15ครั้งและ 18ครั้ง
อันนี้ 15 จุด อ๋อโอเค ส่วนใหญ่ราคามันก็จะแตกต่างเรื่องจุดจำนวนจุดที่เราเลือก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างของนีน่าเนี่ย 7 จุดถูกไหมคะ
ใช่จุด18 ครั้ง
ก็จะเป็น 7.18 ครั้งก็จะอยู่ราคาที่ 47,981 บาทนะคะ
ใช่
แล้วสมมติถ้าใครสนใจแล้วก็มาบอกว่าเป็นแฟนเพจหน้าก็อย่างที่บอกลดไปอีก 15% on top
ใช่ซึ่ง18ครั้งอะค่ะทางซาลอนเราลดให้20%
อ๋อโอเค
ก็บวกอีก15%กลายเป็น35%
อ๋อโอเค ก็คือ 20 แล้วก็อีก
ใช่
15 นะ
ใช
ไม่ใช่ 20 แล้วจบ
่ ใช่มันจะได้แบบ 35% น่ะค่ะคือถ้าเราทำซื้อเป็นจุดอะค่ะมันจะแพงกว่าใช่ๆเป็นจุด
ได้ต่อเรื่อยๆโอเค ค่ะ มันจะแพงกว่าอย่างนี้จะคุ้มกว่า
ใช่
เนาะ โอเค งั้นอย่างนี้ สมมติถ้าใคร จริงๆแล้วมันมีหลายคอร์สมากเลยอะค่ะเนี่ยคิดว่าในรายละเอียดเนี่ยจริงๆมีในเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมคะคุณเบลเว็บไซต์ที่นี่คือเว็บไซต์อะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ datsumo-labo.co.th ค่ะ
ค่ะ ก็คือ
datsumo-labo ตรงตัวเลย
ใช่ เดี๋ยวนีน่าเขียนไว้ให้ก็ได้เนาะ เป็น www.datsumo-labo.co.th
อืม ใช่
นะแล้วก็คำถามสุดท้ายก็คือว่าเมื่อกี้คุณเบลบอกว่าที่เนี่ยราคาจะแบบไม่สูงเท่าที่อื่นถ้าเทียบแล้วเพราะอะไรที่นี่ถึงเพราะหลายคนอาจจะรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยที่มันถูกกว่าเพราะคุณภาพหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะอยากให้คุณเบลช่วยอธิบายนิดนึงว่าทำไม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้คือของเราจริงๆแล้วอะค่ะเราไม่ต้องไปเสียค่าโฆษณาที่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์แพงๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างของเราเป็นแบรนด์ที่คือเป็นอันดับ2ของญี่ปุ่นเลยที่รับการยอมรับว่าราคาถูก
อืม
เนื่องจากมุ่งเน้นความสำคัญของผู้หญิงที่ผู้หญิงอะไม่ต้องการขนถูกไหมคะอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนทุกเพศทุกวัยอะค่ะได้เข้ามาใช้บริการได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเนี่ยคิดว่าแบบสำคัญใช่เพราะว่าหลายๆที่สมมติถ้าหลายคนอาจจะเห็นอะไรเงี้ยราคาสูงก็อาจจะเสียเงินค่า
แล้วเราไม่ต้องเสียค่าพรีเซนเตอร์เยอะๆใช่
marketing การตลาดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นกันเองคือสถานที่อาจจะไม่ได้โอ่อ่าแบบใหญ่โตแต่มันจะเล็กๆแล้วเป็นแนวญี่ปุ่นมากเลยอะคือตัวเองส่วนตัวชอบมากเพราะว่ามันจะเล็กๆแล้วก็เป็นกันเองเหมือนแบบ
ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ
homey cozy นิดนึงอะนะคะแล้วก็จะมีแบบลูกค้าญี่ปุ่นก็มาทำเยอะพอเนี้ยมาทำเนี่ยก็จะได้ยินเสียงคนญี่ปุ่นคุยกันอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเรา
ใช่ ใช่ คนญี่ปุ่นจะมีสตาฟญี่ปุ่นด้วยค่ะ <laughs> ใช่
เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะก็จะรู้สึกดีค่ะแล้วก็ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยแน่นอนแล้วก็เลเซอร์ตัวนี้ไม่มีอันตรายไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีอันตรายเราได้ผ่านการวิจัยแล้วก็ทดลองเรียบร้อยแล้วส่วนตัวเจลก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม โอเค
ใช่
ได้ค่ะงั้นวันนี้คุยกับคุณเบลแค่นี้แต่เดี๋ยวนี้นะไปทำก่อนเดี๋ยวอาจจะแอบถ่ายให้ดูนิดนึงเนาะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้าห้องทรีทเมนต์เนาะก็เข้ามานะคะก็จะมีเตียงนะคะทำทรีทเมนต์นะคะแล้วก็จะมีกล่องเนาะสำหรับใส่พวกแบบสัมภาระข้าวของของเรานะคะแล้วนี่ค่ะคือเครื่องที่สำหรับทำทรีทเมนต์นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเครื่องตัวนี้ชื่อว่า minisilk.ft เนาะเป็น
ดีค่ะ
medical spa นะคะเนี่ยมันจะชื่อเนี่ยค่ะเด็กกะ นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกผ้าที่เวลาทำเสร็จก็จะมาเช็ดเนาะเช็ดให้เราแล้วก็อันนี้ค่ะตัวเจลที่เมื่อกี้คุณเบลพูดถึงว่ามันจะทำให้ผิวเนียนใส
ใช่ ใช่ชุ่มชื้น
แล้วเนี่ยเม็ดปีที่นี่นะบอกนะคะห้องอย่างที่บอกก็จะแบบเล็กๆน่ารักเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบเน้นสีชมพูป่ะ
ใช่ค่ะเน้นสีชมพู
เป็นธีมสีชมพูที่นีน่าชอบนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะอันนี้คือเนี่ยกำลังจะทำที่
ค่ะ
ขาตรงเขาเรียกอะไรอะ
ต้นขาค่ะ
ต้นขานะคะ ขั้นแรกคือ
เราจะทำการจุดเพื่อ
ทาง จะทำการจุดก่อนเพื่อที่จะรู้ว่าบริเวณที่เราจะทำเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะคะ ดูได้ไหมอะ เฮ้ มีพนักงานถึง2คนช่วยนะทำด้วยกัน <laughs> โอเคก็จะโกนขนก่อนนะคะก่อนทำทุกครั้ง ไม่เจ็บเลยค่ะคือใบมีดนี่มันจะ
ไม่บาดผิว
คือมันจะแตกต่างจากอันที่มันไม่เป็น auto ยังไงอะคะ
ที่ไม่เป็น auto อย่างใบมีดที่โกนหนวดผู้ชายทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ
อันนั้นจะทำจะบาดผิวอะค่ะเนื่องจากใบมีดเขาจะเป็นคล้ายๆฟันปลานิดนึงจะเป็นแบบหยักๆตรงกลางอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เวลาถ้าเกิดใครที่ไม่เคยโกนหรือโกนไม่เป็นอะค่ะ
ค่ะ
จะบาดผิวที่ส่วนมากที่โกนใต้วงแขนแล้วแขนจะคล้ำอะค่ะเกิดจากการเสียดสีของใบมีดด้วย
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราสั่งมาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือน auto ค่ะมันจะแค่รู้สึกแบบถักถากขนออกอะค่ะไม่ได้ทำร้ายผิว
ใช่ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบ ไม่รู้อะ มันไม่รู้สึกเจ็บแต่อาจจะแบบคันๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่บางท่านจะแค่จิก <chuckles> แต่มากกว่า
เออแต่อาจจะจั๊กจี้นิดนึง
ค่ะ
คืออันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเวลาทำต้นขาทำแค่ตรงนี้เองเหรอไม่ใช่นะคะเดี๋ยวปกติจะทำขึ้นมาให้เนาะแต่วันนี้น่าถ่ายให้ดูเนาะเดี๋ยวอาจจะแบบว่าติดเรทเกินไป
ใช่ค่ะจะ <chuckles> เอาเป็นข้างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่เราจะมีเครื่องทำอะค่ะเครื่องมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ทำเป็นน้ำยาออกมาฆ่าเชื้อสูตรพิเศษอะค่ะ
โอเค ค่ะ อ๋อ อ๋อแต่ว่าคุณเบลเมื่อกี้เพิ่งอธิบายให้น่าฟังว่าตัวใบมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านการฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนที่จะนำมาโกนเราก่อนอยู่แล้ว
ก็คือ ค่ะ ใช่ หลังจากทำเสร็จอะค่ะเราจะไปฆ่าเชื้อแล้วก่อนทำเราจะทำการเช็ดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะไม่มีเชื้อโรคอะไรแน่นอน
ใช่ค่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเจลนะคะจะเย็นนิดนึงนะคะเราจะทา
ค่ะ ค่ะ ก็จะเย็นเลยนะคะ
เย็น <chuckles> ไม่นิดใช่ไหมคะ
<laughs> เย็นพอสมควรนะคะแต่ว่าคือสมมุติถ้าใครแบบเคยทำเขาเรียกอะไรทรีทเมนต์หน้าอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกประมาณเนี้ยแหละค่ะว่าเจลมันจะเย็นๆนิดนึงโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มการยิงแล้วนะคะอันนี้ก็คือตั้งค่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นการตั้งค่าให้เหมาะกับผิว
ตัวหัวมันก็จะประมาณนั้นนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะจะมีการแบบว่าปิดตาเราเนาะเพื่อไม่ให้แบบว่าเลเซอร์มันเข้าตาค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถูกปิดตาเรียบร้อยแล้ว
เริ่มยิงนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะก็คือแบบมันจะไม่รู้สึกคือรู้ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกนิดนึงแต่เป็นการรู้สึกแบบอุ่นๆแล้วก็เหมือนมีอะไรเหมือนดีดปะคะหรืออะไรเงี้ยนิดนึงแต่แบบแทบไม่รู้สึกเลย
ค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เส้นขนหนาๆค่ะหรือว่าเส้นขนเป็นขนคุดอาจจะรู้สึกเจ็บกว่าท่านอื่นนิดนึงอาจจะรู้สึกดีดๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เจ็บมาก
คืออย่างแบบที่น่าทำมาทั้งหมดอะตัวที่น่ารู้สึกมากสุดก็คือตรงบิกินี่ไลน์นะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับที่เนี่ยเคยทำที่อื่นแล้วอะอันนี้ถือว่าเจ็บน้อยมากนะคะหลังจากนั้นก็จะปาดเจลอ นะคะ
ชุบน้ำแล้วก็รอน้ำแช่ตู้เย็นด้วยเพื่อที่ว่าจะช่วยบรรเทาอาการที่ตอนทำไปบางอาจจะรู้สึกร้อนหรือเจ็บอะไรใช่นะคะเคืองจะช่วยบรรเทาอาการตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ระคายเคืองหรืออะไรเงี้ย ก็ช่วยได้ โอเค
ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเอาผ้าโปะไว้
ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวนีน่าไปทำต่ออีกข้างหนึ่งเนาะ แล้วเรามาดูตอนเสร็จละกัน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมื่อกี้ที่ทำตรงข้างบนตรงต้นขาทั้งสองข้าง ตอนนี้มันก็จะแบบ เรียบ
ชุ่มชื้นนะ
เนียนชุ่มชื้น แล้วก็ สวยงาม <laughs> หมายถึงว่าอะไร มันไม่มีขนแล้วอะ แล้วมันก็ลื่น แล้วก็แบบเหมือนกระจ่างใสมากขึ้นด้วย โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยผมยุ่ง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะขึ้นเป็นเหมือนลิงก์พวกเว็บไซต์แฟน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อด้วยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์
ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเยอะมากนะคะ ขอบคุณค่ะ